ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็มาส่งอาหารร้อนๆกัน ก็ขออภัยด้วยวันนี้อาจจะอัพคลิปช้า ตอนนี้ตีสี่ มาเผลอหลับไปเพิ่งตื่น โอเคครับ ไปส่งอาหารกันเลยดีกว่า Good Hunter อ่า อย่าทำให้ปนเปื้อน อย่าก้าวเท้ายาวเกินไป หืม อ่า ร้อยสามสิบวิ ไม่สามารถวิ่งหรือปนเปื้อนกับธาตุอื่นได้ โอเค ห้ามวิ่งกับปนเปื้อน นอกนั้นทำได้หมด โอเคครับ ไป ตรงไหนวะ โอ้ นี่มันในถ้ำ เออ ออกทางไหนวะเนี่ย ออกทางนี้ ใช่ไหมเนี่ย มันปนเปื้อนไปแล้วอ่ะ เควสไม่ขึ้นใช่ไหม เควสไม่ขึ้นก็กดนี่ แล้วก็รับ โอเค ห้ามวิ่ง ร้อยสามสิบวิ เยอะอยู่ เชื่อมั่น นอกนั้นทำได้หมด เว้ย ตรงนี้ปีนง่ายอยู่นะ หินมันชัน หินมันเป็นชั้นๆแบบนี้ อ้าว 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 ปีนขึ้นไป หินแป๊บหนึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่แหละ ได้แหละ ปลอบใจตัวเอง อืม ไป นู่น เห็นไหม เราแค่เดินไปแล้วก็ล่อนลงไป แค่นั้นเอง ตาสว่างเลย เออ ไปสองรอบ หกสิบวิทันอยู่อ่ะ จะถึงแล้ว เจ็ดสิบเมตร กระโดดลงไปข้างล่างแค่นั้นเอง แค่กระโดดลงไป แค่กระโดดลงไป โอเค เสร็จ เควสแรก เออ นิดนึงครับ โทษทีเรียกสติละ ไป quest ที่สอง โรงแรม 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 ชึบ รับ quest เต้าหู้ อ่ะไม่ไม่มีอะไรบอกเลยหรอก กระเทือนก็แตกแล้วล่ะ แค่กระเทือนก็แตก เอ่อ อ่ะ อย่าบินกับปีน ห้ามบินกับปีน มันสามารถบินแล้วก็เริ่ม บิน ปีน วิ่ง วิ่งปีนบิน โอเค ต้องโดดตรงเนี้ยแหละ ใช่ บนเปื้อนได้ กระโดดสูตรเดิม เอาสไลด์ลงได้นะ แล้วก็ ฟาดได้ มันอยู่บนนู่น อ๋อ นั่นแหละ เอ้ย โอ้ย เจ็บได้ ไม่เป็นไร เออ ให้แค่วิ่งกับปีนและบิน ถึงแล้ว เสร็จ เมื่อกี้ไม่ได้ปีนใช่ไหม โอเค นี่เพราะว่าเขาไปร้องเรียนกันไหมใน quest มันเลยแบบ มันเหมือนมันดูง่ายกว่าปกตินะ ง่ายกว่าวันแรกมากเลย วันแรกเป็นอะไรที่แบบว่าฮัลโหลโหดมาก ไป เชฟเหมากันต่อ เออเอาจะกดรับอีกแล้ว <laughs> ลืมทุกทีเลย อันนี้ส่งก๋วยเตี๋ยว โอเค ว่าไงครับ เชฟเหมาส่งก๋วยเตี๋ยวที่ไหน มีออเดอร์พิเศษ เดินดีๆ อย่าบินมั่วซั่ว ห้ามบินเหรอ เอ่อ ระวังปนเปื้อน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ อ่า ไม่สามารถล่อน แล้วก็ห้ามได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ห้ามปนเปื้อน วิ่งได้ ร้อยสามสิบวิ โฮลิ แล้วเข้าไปในนั้นน่ะ ดงมอนทั้งนั้นเลยอ่ะ อือหือ ห้ามปนเปื้อนด้วยนะ เอาละวะ วิ่งได้ใช่ไหม มาแล้วมันมาตีแล้วล่ะ เราแค่วิ่งผ่านมันไป มันมาทำอะไรในนี้วะเนี่ย เอ็น PC เนี่ย เฮ้ย เราต้อง ฟ้าสว่างแล้ว ลองเดินไปทางอีกทางดูไหม เผื่อไม่เจอมอน แต่ว่า โอเค อย่าเปียกน้ำพอ นี่ไง ห้ามตกนะ Holy shit นี่ไง ต่อสู้ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ตายแล้ว
計画が失敗したのか。
เอาฟื้น ฟื้นให้ได้ลุกกัน ขายาววิ่งเร็วกว่า
敗者には言い訳の余地もない。
走るより飛ぶ方が早いよ。はあ。おっ。走るより飛ぶ方が早いよ。
รอนิดนึง เอา
よいしょ。ほっ。よいしょ。
เอ้ย ได้แล้ว
ほっ。
ไปแอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน
ほっ。
สามสิบวิโอ้ โอ้ โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ส่งอาหารวันนี้ อืม จะพูดยังไงดีอะตาย แพ้ไปหลายรอบเลยอะเฟลไปหลายรอบมาก ก็ ถ้าใครชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาดูความดื้อดึงของผม ตามจริงก็ใช้ skill อะไรกันได้ก็ใช้แล้วผม รันเอง อยากวิ่งสดไง เออ โอเค งั้นก็ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับ
みんな。
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake it.